สุดยอดรถครอบครัวมือเดียวป้ายแดง ผ่อนเบาๆเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเข้าใหม่มาแล้วจ้า มาพร้อมกับโปรโมชั่นที่ถูกที่สุดในท้องตลาดนะคะ เอาไปเลยค่ะเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเบาๆเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ออกรถกับน้องกิ่งไม่ต้องใช้ตังค์เลยสักบาท เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ออกรถกับน้องกิ่งภายในเดือนนี้ฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ฟรีค่าดาวน์ค่าจัดค่าโอนนะคะ ประกันภัยชั้นหนึ่งแถมให้ด้วยค่ะ นั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีรับประกันหลังการขายให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งปี เจ้า Mitsubishi Pajero Sport ตัวท็อป จี ที Premium นะคะ น้องกิ่งบอกเลยค่ะว่าออปชั่นจัดเต็มนะคะ กล้องรอบคันเซ็นเซอร์รอบคันด้วยค่ะ คันนี้มี Navigator ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าของเดิมดูแลมาอย่างดีค่ะ เจ้าของคนเดียวป้ายแดงนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองพัน กิโลเท่านั้นค่ะ มาชมรถกันต่อเลยค่ะ กับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport ตัวนี้นะคะ ตัวท็อปสุดอยู่แล้วนะ ออปชั่นไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เซ็นเซอร์รอบคัน กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มาพร้อมกับสีสวยๆนะคะ ขาวใสนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ สวยๆรอบคันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ซีนอนค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daylight Daytime นะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ มาพร้อมกับหน้ากระจังเดิมๆจากศูนย์ค่ะ สุดเท่แบบนี้เลยนะคะ เดิมตรงรุ่นเลยนะคะ คันนี้ค่ะพิเศษเลยนะคะ เพิ่งจะเปลี่ยนยางมาใหม่ค่ะ เป็นยางมิชลินนะคะ สภาพดอกยางหนาๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นยางปี ยี่สิบสาม นะคะ ลูกค้ารับรถไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ มาพร้อมกับภายในสีดำสุดหรูทรงสปอร์ตนะคะ เบาะหนังสีดำสภาพใหม่ๆเลยค่ะ มาพร้อมกับคอนโซลสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ สุดหรูเลยค่ะ พวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันค่ะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังจากศูนย์นะคะ พิเศษค่ะ มี paddle shift บวกลบด้านข้างด้วยนะคะ คันนี้ค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนกับอีก สองพัน กิโลเท่านั้นค่ะ มาพร้อมกับจอเดิมจากศูนย์นะคะ มี Navigator ให้ด้วยค่ะ มีฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกเล่นมากมายเลยนะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าตรงนี้ให้ด้วยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ กว้างนั่งสบายมากๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ มีจอเพดานให้ด้วยค่ะ แอร์มีทั้งหมด สาม แถวจุกๆให้เลยนะคะ ด้านหลังซ้ายขวาเลยค่ะ มาชมในส่วนท้ายของตัวรถนะคะ มาพร้อมกับฝาท้ายเดิมๆนะคะ ส่วนท้ายเดิมๆจากศูนย์เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นไฟเดิมนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังค่ะ ตัวนี้นะคะกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังก็จะมีกล้องตัวนี้ด้วยให้ด้วยค่ะ ฝาท้ายเปิดง่ายเบามือมากๆนะคะ เป็นระบบโช้คค่ะ ตัวโช้คคู่เดิมจากศูนย์นะคะ พร้อมกับโครงสร้างเดิมๆนะคะ ระบบโช้คเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมๆรอยน็อตไม่เคยงัดแงะแกะไขออกมาเลยค่ะ ด้านหลังของเขานะคะ กว้างมากๆค่ะ มีพื้นที่ในเก็บในการเก็บสัมภาระนะคะ ในส่วนของตัวท้ายนะคะ สามารถพับเบาะค่ะ ให้ราบลงไปได้นะคะ แล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระมากยิ่งขึ้นค่ะ สวยๆรุ่นนี้นานๆจะเข้ามาสักทีนะคะ หาอยู่รีบโทรหาน้องกิ่งได้เลยค่ะมาชมในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ คันนี้ค่ะเป็นระบบเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า นะคะน้องกิ่งบอกได้เลยค่ะว่าเร็วแรงขับดีอย่างแน่นอนเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างกันเลยนะคะ โครงสร้างด้านหน้าค่ะเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะคานเดิมๆค่ะ รอยน็อตนะคะ ไม่เคยงัดแงะแกะไขออกมานะคะ ฝากระโปรงเดิมๆจากศูนย์ค่ะ ลูกค้ารับรถไปมั่นใจได้เลยนะคะน้องกิ่งได้นำทีมช่างค่ะมาตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์ระบบฟังก์ชันต่างๆให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะเพื่อเพิ่มความอุ่นใจนะคะน้องกิ่งมีรับประกันหลังการขายให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งปีหาอยู่ไม่ต้องคิดนานนะคะ กับรถสวยสภาพดีไมล์น้อยเจ้าของคนเดียวค่ะ ดูแลรักษามาเป็นอย่างดีเลยนะคะ ลูกค้าสนใจอยู่รีบติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลยนะคะ หรือถ้าลูกค้าอยากมาดูรถตัวจริงนะคะ อยู่ที่เต็นท์ เอ พี Auto Car ของเราค่ะ ถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพนะคะ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมานะคะ โทรหาน้องกิ่งได้เลยค่ะ น้องกิ่งส่งเจ้าหน้าที่นะคะ ไปรับเอกสารไปจัดไฟแนนซ์ให้กับคุณลูกค้าถึงที่บ้านเลยค่ะ มีผลอนุมัติผ่านนะคะ น้องกิ่งจะส่งรถคันสวยๆนี้ให้กับคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยค่ะ